สวัสดีผู้รักการปลูกผักและผลไม้ไร้สารพิษค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาตัดหัวโคลาบี้ นี่เห็นไหมหัวใหญ่ไหม นี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะตัดไปทำกับข้าวนะคะ และก็จะมาทำกับข้าวให้เพื่อนดู เพื่อนๆก็เดาดูนะคะว่าทางสวนวันประเสริฐจะทำอะไรกับหัวโคลาบี้เป็นกับข้าว ตัดเลย ตัดยากขนาดนั้นเลยเหรอแม่ มีขึ้นมามีขึ้นมา โชว์โชว์โชว์หัวหน่อย คว่ำคว่ำลง คว่ำลง นี่หัวโคลาบี้ค่ะ หรือกะหล่ำปม หัวใหญ่ไหมคะ หัวใหญ่เนอะ ถ้าผัดก็ได้จานนึงอะค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเลย